โอ้ยลุงนุ้ยนะลุงนุ้ยมาเล่น พี่หลกมึงไงเด็ง เออลูกกูไอ้ลูกก้อย อยู่เล่าเหมือนกูเปียบ ไหวแต่ว่าลุงนุ้ย ว่ายไม่เป็น ไอ้ไปแกว่ายไม่เป็น ที่บ้านไม่มีเจ้าว่ายน้ำเลยป่ะเอาไปไปไปทำการบ้านไปไป ครับ อยู่ล่อมปอมันเลยลูกมึง พอแล้วจ้ะ เออ แกต่อได้อะเจง ไปเลย เรียกจำนุ่น โอ้ไม่รู้ แม่เจ้าทำกูทุกวันนี้ ลูกนุ้ยลูกนุ้ยต่อได้อะแล้วค่อยแกแหละจำนุ่น ซึ่งวันนี้แล้วนักการเมืองมาแล่งว่า ทำไรและเร่งแกและจำนุ่นซึ่งแม่เจ้าทำกูว่าทำไรอะไรลูกนุ้ยทำไร กูว่าไม่รอยเลยไม่ได้ว่าทำไรแต่ว่าถ้าต่ำควายอะไรรอยตีนถึงได้เลยรอยตีนเลยอย่างตามไม่เท่ากันตรงบนเลยก้อย ซึ่งแม่เจ้าทำกูเลยอะไรอะไรลูกนุ้ยทำไรอันทำไร แล้วมันแรงกว่างไม่ถูกมันไม่คิดมั่งนี่มันมันแรงเลยอันคนแก่ๆก็กว่างไม่จบ อะไรก็ว่าทำไรทำไรอีแม่ไม่ไม่รู้กูเกลียดจริงไงโม่ว่าจุ้งนี่แรงปากิดนี่ เหยียดแม่ เป็นนักการเมืองอะแรงปากิดแรงต่ำลงต่ำลายไม่ลอยเลยมันไม่ใจกิดมั่งว่าประชาชนคนไทยไม่ใจมีแต่โม่ที่เรียนสูงไอ้โม่เดี๋ยวจะปอดซี่กายังไอ้โม่เดี๋ยวว่าไม่ได้เรียนหนังสือกาเวอยังแต่ว่ากาคนไทยตั้งเป้ เออ แล้ววิบไก่ไม่ใจวิบไก่กูแรงเอาโกรธนี่ เออ แรงบาดาปากิดหยัดแม่มันกิดมั่งไม่ว่าคนเด็กว่างไม่โรเลี้ยงกะกะลุย แรงไอ้แม่มันกว้างอะตรงไอ้ไรบาดาหยัดแม่แหลกมาอาเที่ยงอะไรมาไหวเบี้ยวเบี้ยว เออมาไหวนักกลัวหยัดแม่ไหววัวคูคูคู หยัดแม่บ่แรงอะแรงปากิดมันกิดมั่งไม่ว่าแม่เต้าบ่ยาตายายก็กว้างไม่โตกว่ามันคือไอ้ไร แต่พอเต้าแม่เต้าก็เบอร์คนไตแม่ยัดอะไรมันแรงอะ ไอ้โลกว้างมั่งมึงไม่โอ้ก้อยเลยมึงไม่แล้วแรกไม่เหลือกหนูแรงดีแรงเหลี่ยมแรงตาแรงหน้าแรงตาแรงใหญ่ พอได้ไปแล้วหัวดอ เอาแหละ แรงกันมันดีที่นั่นที่จับบอล ไม่เกี่ยวจริง มาแม่เต้ากูยกมือไหว้ปนูช่วยใจป้อมนะป้อมเบอร์นูเบอร์นี่เห็นดูป้อมนะปนูปนีพอได้ถึงหัวดอ กูแหละ แรงไอ้คนจนจนกว่างตอกมั่งแหลกแรงไอ้คนอยากยากกว่างโลมั่งเลยว่าแรงว่าเปลือนแรงได้โม่เรียนสูงแรงได้โม่เรียนจบปริญญาตรีกว่างโลเหลืองแม่เจ้ากูกว่างไม่ตอกต้องโลมั่งอะแกติดตามก้าวเมื่อเลยบอกก็แรงแรงละแกตามกูตุกที่ไอ้ได้ลูกนุ้ยไอ้หยับแม่ตามกูเปลือยแหลกกูขึ้นโรงเรียนกะกูอยู่ปลายจังแกปห้ากะกูไม่จบเลยแต่งมึงกินแล่ดิ เออ กูต่อใจนี่แต่แม่เจ้ากูตามกูเปอร์นี่เพราะว่าแก สนใจเรื่องก้าวการเมือง แม่เจ้ามึงกันเออ